ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ สิบสาม วิธีทำบุญให้รวย ชีวิตดีขึ้นทันตา พลิกชีวิตดั่งปาฏิหาริย์ มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การแก้กรรมจะทำได้หรือไม่ จริงๆแล้วการแก้กรรมไม่สามารถทำได้ แต่เราทำบุญหนีจากบาปกรรมได้ค่ะ เหมือนบาปกำลังปั่นจักรยานมาหาเรา แต่เรานั้นได้มอเตอร์ไซค์มาขี่แทน หรือถ้าเป็นบุญใหญ่ก็เหมือนเราได้รถยนต์ไปแทน แต่อย่าประมาทไปนะคะ รถยนต์นั้นน้ำมันหมดเมื่อไหร่ จักรยานก็มีโอกาสตามทัน เอาละค่ะ นี่เป็น สิบสาม วิธีทำบุญให้รวยเร็ว ลองนำไปปฏิบัติดูค่ะ หนึ่ง ถวายน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหา และความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง อันนี้มีอานิสงส์ทันตาเห็นได้เลยค่ะ ถ้าเราไปเติมน้ำมันในตะเกียง ที่น้ำมันหมดแล้ว หรือเหลือน้อย อาจจะลองไปทำตามวัดต่างๆได้ ถ้าเห็นน้ำมันตะเกียง อันไหนใกล้จะหมดแล้ว ให้เติมน้ำมันตะเกียงนั้นเยอะเป็นพิเศษ เพื่อคนข้างหลังจะได้นำธูปเทียนมาจุดต่อได้อีกอย่างมากมายหลายคน สอง การถือศีลแปด การถือศีลแปดนั้นจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้ เช่นเดียวกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้นปฏิบัติได้ยากยิ่งค่ะ หากกำลังใจไม่ถึงจริงๆ จะทำได้ไม่กี่วัน แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จก็จะได้บุญกุศลแรงนัก กรรมไม่ดีจะชะลอตัว ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้อีกด้วย ส่วนใหญ่คนที่ถือศีลแปดเป็นประจำเมื่อมีโอกาส จะทำอะไรก็จะทำมาค้าขึ้นมากกว่าปกติค่ะ การถวายสังฆทานนั้นเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระภิกษุสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่นไม่ติดขัดค่ะ พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสให้ทำบุญทุกเดือนค่ะ การถวายสังฆทานนี่เป็นบุญหนุนส่งยิ่งนัก สี่ การถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์ เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์ลดกรรมได้ และการถือศีลห้ามิได้ขาดนั้น เป็นใบเบิกทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ แค่คิดจะถือศีลห้าก็มีเรื่องดีๆมารอเราอยู่แล้ว ห้า ไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก ได้ผลบุญเห็นๆค่ะ ถ้าทำเป็นประจำด้วยจิตใจที่ปรารถนาที่จะทำจริง เมื่อสิ้นอายุขัยจากมนุษย์ไป มีสิทธิ์ได้เป็นเทวดานางฟ้าอย่างแน่นอน หก ไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่งพิง ยึดเหนี่ยวนำมาซึ่งกำลังใจ ในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นสิริมงคลแก่ตนเองค่ะ ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเราเสมอ ท่านจะคอยช่วยเหลือในเราที่เราดวงไม่ค่อยดี หรือหาทางออกไม่ได้ ท่านจะมาช่วยเหลือเราเสมอค่ะ แต่ท่านก็จะสามารถช่วยได้ไม่เกินบุญบารมีของเรา เจ็ด พิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทาน จะจัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ค่ะ เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาส่องสว่าง หมดทุกข์หมดโศกไม่มีโรคร้ายมากล้ำกลาย แปด ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ล้วนแล้วแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิต มีโชค มีทรัพย์ และมากด้วยบารมีค่ะ เก้า ซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสะสมบุญเพื่อให้ชีวิตมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์และเพียบพร้อมด้วยบารมี สิบ ทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถือว่าได้บุญแรง จะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง เช่น การไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกไปปล่อย หรือไถ่ชีวิตวัวควายถวายวัด จะได้บุญแรงขึ้นไปอีก ถ้าได้ไถ่ชีวิตวัวควายที่กำลังตั้งท้องอยู่ ถือว่าได้ช่วยถึงสองชีวิตในคราวเดียวกัน เพื่อมอบให้กับชาวนานำไปใช้ประโยชน์ต่อไป หรือซื้อปลาในตลาดที่จะถูกฆ่าไปปล่อยน้ำ ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงบุญที่ได้ทำให้เขาแคล้วคลาด ผลบุญนี้ยังทำให้หมดทุกข์หมดภัย และพบกับความสุขความเจริญในชีวิตลองทำดูนะคะ สิบเอ็ด บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี ถ้าในเรื่องการทำธุรกิจ ถ้าในเรื่องการทำธุรกิจ ก็อาจจะทำให้เราได้เห็นช่องทางการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ทำให้คิดอะไรปลอดโปร่งยิ่งขึ้นค่ะ สิบสอง การตักบาตรร่วมกับผู้อื่น เพื่อทำบุญร่วมกับผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ค่ะ และ สิบสาม การสวดมนต์พระคาถาเงินล้าน คาถาเงินล้านนี้เป็นหนึ่งตัวช่วยเสริมความเฮง ให้สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน มีความเชื่อความศรัทธาว่าสามารถเรียกทรัพย์ให้เงินทองไหลมา ปลดหนี้ เสริมมงคลให้กับชีวิตได้ คาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง ขอให้ท่านจงตั้งจิตทำสมาธิให้แน่วแน่ ระลึกในสิ่งที่ปรารถนา อธิษฐานในสิ่งที่ต้องการ แล้วเริ่มสวดพระคาถาเงินล้านกันเลยค่ะ วิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผล ทำจิตใจให้สงบ ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นเริ่มสวดคาถาเงินล้าน สัมปะจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะ มานี มามะพุทธสะสวาโหม สัมปะติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ คาถาเงินล้าน ปลดหนี้เรียกทรัพย์ เสริมสิริมงคล ท่องคาถาเงินล้านกี่จบจะเกิดปาฏิหาริย์ เราสามารถสวดพระคาถาเงินล้าน ณ เวลาใดก็ได้ค่ะ ขอให้ตั้งจิตให้สงบมีสมาธิ จดจ่ออยู่กับคาถาเงินล้าน ท่องคาถาทุกวัน อย่างน้อยวันละเก้าจบ สำหรับเสริมโชคลาภและเสริมความเฮง ท่องคาถาทุกวัน วันละสามสิบจบ สำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาเรื่องการเงิน ท่องคาถาทุกวัน วันละหนึ่งร้อยแปดจบ สำหรับคนที่มีปัญหาหนี้สินรุมเร้า หมุนเงินไม่ทัน หมดหนทางแก้หนี้ พระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นพระคาถาเรียกทรัพย์ เสริมโชคลาภ แก้ปัญหาหนี้สิน และเพื่อเสริมสร้างสติ เมื่อผู้สวดตั้งจิตอธิษฐาน และหวังจะท่องพระคาถาเพียงอย่างเดียว แล้วหวังจะรวย รอโอกาสเพียงอย่างเดียว คงเป็นไปไม่ได้ ยากมากๆค่ะ ต้องทุ่มเททำงาน เก็บออมเงิน พร้อมลุย แก้ปัญหา เผชิญหน้ากับความจริง และที่สำคัญคือฝึกวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ และมีจิตใจแน่วแน่ที่อยากจะเปลี่ยนวิกฤตชีวิตให้กลับมาดีขึ้น การสวดคาถาเงินล้านเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เงินทองโชคลาภจะไหลมาเทมาให้ชีวิตไม่ติดขัด ดังเรื่องราวจากประสบการณ์จริงที่จะได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟัง มีผู้สวดคาถาเงินล้านแล้วพลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์มาแล้ว ปังจริง สวดคาถาเงินล้าน สาวแชร์ในระยะสองเดือน เงินทองไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ เป็นหลักแสนต่อเดือน เก๋งป้ายแดงยังซื้อได้ ฮือฮา สวดแล้วชีวิตเปลี่ยนจากร่วงและรุ่งมาก กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะ สำหรับการท่องคาถาเงินล้าน โดยเฉพาะในกลุ่มสาวเอนเตอร์เทนเนอร์ โดยพบว่าส่วนใหญ่สาวๆมีความเชื่อเรื่องการสวดมนต์พระคาถาเงินล้านเป็นประจำทุกวัน ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้มีเงินเข้ากระเป๋าเดือนละเกือบแสนบาท แถมบางคนยังได้ถอยรถป้ายแดงกันรัวๆ สาว entertainer แชร์ประสบการณ์ หลังจากเรียนจบ ตนมีโอกาสรับงาน entertain และได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เป็นนักธุรกิจ ซึ่งได้แนะนำว่าหากอยากเจริญในหน้าที่การงาน มีเงินทองไหลเข้ามาเทมาแบบไม่ขาดสาย ให้ลองสวดคาถาเงินล้าน ที่ผ่านมามีคนสวดคาถาเงินล้าน และประสบความสำเร็จมาหลายคน มีเงินทองมากมาย โดยวิธีการง่ายๆ คือการสวดให้ขึ้นใจ และสวดภาวนาทุกวัน สาวคนดังกล่าวเล่าต่อไปว่า วันนี้ก็ยังจะสวดคาถาเงินล้านอย่างต่อเนื่อง และก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ มีคนมาติดต่อให้ตนไปรับงาน entertain ไม่ขาดสาย และได้ทิปเยอะมากๆ เพียงไม่กี่เดือนก็สามารถสร้างรายได้เป็นแสนๆ สามารถออกรถเก๋งป้ายแดงได้แล้ว อย่างไรก็ตามที่ผ่านมายอมรับว่าค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า หลังจากที่ได้รู้จักและท่องคาถาเงินล้าน ชีวิตก็เปลี่ยนไปมาก และได้มีการแนะนำเพื่อนๆให้สวดต่อๆกันด้วย ส่วนเธอนั้นก่อนออกจากบ้านก็จะสวดตลอด ตนได้รายได้หลักแสนต่อเดือน ได้ทิปมากมาย เพียงระยะเวลาไม่ถึงสองเดือน ก็สามารถออกรถเก๋งป้ายแดงได้ และรับเพียงงาน entertain ธรรมดาเท่านั้น ในช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็เหมือนกับคนทั่วไปที่ลำบากเหลือเกิน กระทั่งได้มาสวดคาถาเงินล้าน ชีวิตก็เปลี่ยนไป และมีความมั่นใจขึ้น ตนบอกกับเพื่อนให้ทำตาม และตนก็ส่งบทสวดคาถาเงินล้านให้กับเพื่อน ให้สวดเป็นประจำ ก่อนออกจากบ้าน ก่อนไปทำงาน ชีวิตดีขึ้นจริงๆ จึงอยากให้คนที่มีความเชื่อลองสวดตาม ท่านผู้ฟังคะ ซึ่งการทำบุญนี้ก็จะส่งผลแต่ในเรื่องที่ดีค่ะ ทำให้เวลาที่เราทำดีแล้ว เรามีความสุขที่ได้ทำ แต่ก็ต้องดูเงินในกระเป๋าก่อนที่เราจะทำบุญด้วยนะคะ ทำแล้วต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ทำบุญด้วยค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ